นี่เนาะค่ะ มื้อนี้ อ่า แวะมาเบิ่งบ้านค่ะ แล้วก็มื้อนี้มันตรงกับวันพระใหญ่เนาะค่ะ ตรงกับวันพระ แอดก็เลยมา อ่า จุดธูปบอกกล่าวปู่ ไหว้ปู่เนาะค่ะเนาะ มาไหว้ปู่แล้วก็พอดีได้ธูป ได้ธูปปู่พญานาคมา ได้ธูปเพิ่นปลุกเสกมา ก็เลยมาจุดขอโชคกับปู่ค่ะ นี่ค่ะ ปู่ก็ให้สามคือเก่าค่ะ อ่า พระ พระเมื่อกี้ พระน้อย พระเมื่อกี้เนาะค่ะ แอดมาจุดค่ะ อ่า แอดจำได้ว่าได้หนึ่งสามเจ็ดเนาะค่ะเนาะ ถ้าไผได้เบิ่งคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ก็ได้หนึ่งสามเจ็ด ปู่อยู่นี่เพิ่นบ่ทิ้งเลขสามเลยค่ะ ก็รอมาเบิ่งว่าจะได้ตรงกันบ่ค่ะ กับรอบนี้เนาะค่ะ ว่าปู่จะให้ตรงกันบ่ค่ะ สามก็มาแล้วค่ะ ค่ะ
ใช้ก็ห้องน้ำ
นี่ มาแล้วค่ะ สามสี่เนาะค่ะเนาะ ตามมาลุ้นตัวสุดท้ายว่ามันสิเป็นตัวใดค่ะ ลุ้นกันค่ะ
คือห้องน้อยแท้ห้อง
สามสี่
จั่งใดจั่งสิหวิดขา
นี่เด้อค่ะ ได้แล้วเด้อค่ะ สามสี่แปดค่ะ มื้อนี้วันพระใหญ่ค่ะ รอบแรกน่ะพากันมาจุดได้หนึ่งสามเจ็ดเนาะค่ะ บัดนี้ไปจุดอยู่วัดป่า ป่าบ้านดอนดู่ ปู่เพิ่นให้สี่ศูนย์เก้าค่ะ เลขก็บ่ไกลกันค่ะ สี่เก้าสี่แปด บัดนี้หลวงตาเพิ่นก็บอกว่าสี่เก้าซื้อเลย สี่เก้าซื้อเลยพะนะว่า ก็ไผมักก็ตาม ไผบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ อันนี้เอามาเป็นแนวทางซื่อซื่อเด้อค่ะ สี่แปดสี่เก้าก็บ่ไกลกันค่ะ ซื้อขึ้นซื้อลง สามสี่สี่สาม สามแปดแปดสามเนาะค่ะเนาะ ห่าปู่เพิ่นให้โชคอีกค่ะ เลขสี่ก็จักคือเลขสี่ จักจั่งหนึ่งก็เป็นกำกวมคือเลขหนึ่ง ไผเห็นเป็นตัวใดก็ซื้อเอาเด้อค่ะ โชคโชคหมานหมานซุผู้ซุคนค่ะ